สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอน ไม่ใช่มาสอนดิ มาบอกแอปที่ผมใช้ไลฟ์สดในโทรศัพท์นะครับ นี่ครับ แอปนี้ แอปนี้นะครับ นี่แอปนี้ แอปนี้ แอปนี้ ผมใช้แอปนี้ในการไลฟ์สดในโทรศัพท์นะครับ แป๊บนึงนะ มั่วหมดแล้ว มั่วหมดแล้ว คนติดตามไม่ถึงพันก็ใช้แอปนี้ได้นะครับ เนี่ย แอปเนี้ย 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 ใช้ได้นะครับ สำหรับคนที่มียอดวิวแบบไม่ถึงพันอะ เพราะใน YouTube มันต้องแบบมียอดวิวถึงพันก่อนถูกไหมครับ แต่แอปนั้นสามารถใช้ได้เลยครับ แบบยอดวิวไม่ต้องถึงพันก็ใช้ได้ครับ เอ้ย ไม่ใช่ยอดวิว ยอดติดตาม ใช่ โอ้ย เนี่ย พอเข้ามาแล้วเราก็ต้องสมัครอะไรอย่างนี้เสร็จก่อนนะครับ พอสมัครเสร็จอันนี้เราก็กรอกข้อมูล กรอกข้อมูลเกี่ยวกับช่องเราอะไรเนี่ย คือสมัครไปแล้วแหละ นั่นแหละครับ แล้วเราเวลากดสตรีมเราก็มาตรงนี้ครับ มันจะขึ้นเมนูตรงนี้นะครับ เรากดตรงสตรีมครับ กดดำเนินการต่อเลยครับ แล้วก็เนี่ยเลือก YouTube เลือกตัวเนี้ย แล้วก็ถัดไปครับ แล้วก็เลือกเกมที่เราจะสตรีมครับ เลือกได้เลย พิมพ์ได้เลยครับ แล้วเราก็กดเสร็จครับ เนี่ยพอเรากดเสร็จมันก็จะเริ่มไอ้นั้นนะครับ เนี่ยมัน แล้วเราก็กดเริ่มครับ พอกดเริ่มเราก็สามารถถ่ายได้เลยครับ เนี่ยแต่ผมไม่ครับ ผมถ่ายไปแล้ว ผมถ่ายทดสอบไปแล้วครับ นี่ผมก็มาสอนคร่าวๆนะครับ ไม่ได้มาสอนรายละเอียดอะไร สำหรับลิงก์นะครับ ก็อยู่ ลิงก์ดาวน์โหลดตรงนี้ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบใครไม่กดในลิงก์อ่ะ ก็กดตรงนี้ก็ได้ครับ โอ้ เนี่ย นี่ครับ OMLET เนี่ย ดาวน์โหลดได้เลยครับ ได้สองอย่างนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ใช่ ผมลืมบอกไป มันสามารถสตรีมใน Facebook ได้ด้วย ใน YouTube ได้ด้วยนะครับ สามารถสตรีมในตัวแอปเองก็ได้ด้วยนะครับ เนี่ย ผมบอก เนี่ยที่เขาสตรีมกันนะครับ อะไรเนี่ย ไม่เห็น ไม่ได้ยิน ไม่มีใครเอา <laughs> คำคมเจ็บๆ ไปหนึ่งคำคมนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ